ผมจะบอกไงว่าแถลงผลงาน สามเดือนเนี่ยยากมากนะยากมากนะยากมากนะเพราะว่าอย่างเนี้ยก็ไม่กล้าแถลง
ยังไม่เห็นอะไรเลยยังไม่เห็นอะไรเลยยังไม่เห็นอะไรเลยเออเออเออจะมาจะจะมาแถลงอะไรอ่ะ
อันนี้ก็
ก็แถลงดิฉันได้เดินทางไปประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ลาว
ตั้ง
เออ
แล้วก็ประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกได้ผลมากครับ
เออ
จะมีต่างชาติจะมาลงทุนกับเราเยอะคงแถลงพวกนี้
อย่างนั้น อย่างนั้นคุณเศรษฐาก็แถลงไปแล้วไปเดินทางต่างๆ
ไม่ ก็ตั้งเป้าไว้ก่อนว่าจะแถลงถึงเวลาแถลงไม่แถลงก็เลื่อนได้นี่
แต่ว่า อัน
เออแต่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 ดีนะเนี่ยเราเราไม่ไม่เราพูดอย่างเงี้ย
ไม่ได้ก็เลื่อนเอาสิ ครับ
เออ
เขาจะได้มีเวลา
ใช่
เขาจะได้มีเวลา
ใช่ไปทำ
อืม
มีเวลาไปทำให้ออกมาอย่าให้
การบ้าน
ให้มันเออ
เป็นอย่างที่เราพูดนะออกมาอย่าให้เป็นอย่างที่เราพูดนะถ้าเป็นอย่างที่เราพูดเนี่ยตายเลยนะพอหลัง
ให้มันเออเออ ครับ
ไม่
จากวันที่เก้าเสร็จมาเจอกันวันที่สิบกว่าที่เป็นวันศุกร์อีกโดน
ไม่ได้
ขยี้แบบ ขยี้แบบ
ขยี้แบบเออ
ครับ
ไม่